ต่อไปนะคะ สาหร่ายค่ะ มีสไปนาโกนะคะ สาหร่ายของบริษัท maxlongderse ตัวนี้นะคะ เป็นสาหร่ายสายพันธุ์เม็กซิโกนะคะ สาหร่ายสไปรูลิน่าสายพันธุ์เม็กซิโก เป็นสายพันธุ์ 100% ตรงนี้นะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ โปรตีนบวกกับกรดอะมิโนนะคะ ถึง 65% เลย ซึ่งให้โปรตีนเยอะมากๆเลยนะคะ และคาร์โบไฮเดรต 20% เรากินสาหร่ายตัวนี้ไปแล้ว ให้โปรตีนเยอะมาก จึงทำให้สามารถลดน้ำหนักได้ เพราะว่าถ้าเรากินสาหร่ายไปแล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกอิ่ม คล้ายๆกับเป็นอาหารของนักบินอวกาศนะคะ ให้อาหารสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันมีแค่ 5% เลยนะคะ 5% นี้ทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วด้วย เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะเอาตัวสาหร่ายเนี่ย add ไปไว้กับ ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าในตัวนี้ถ้าเราลดน้ำหนักไปแล้ว กินสาหร่ายเข้าไปด้วยเนี่ยจะช่วยกระชับกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้ สัดส่วนของเราเนี่ย firm อยู่ได้นานด้วยนะคะ แถมยังมีวิตามินด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A B1 B2 และ E ยังช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องเซลล์ต่างๆในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเล็บผิวผมแข็งแรงนะคะ ผมจะยาวเร็วไม่หงอกเร็วด้วยนะคะ เล็บเราจะแข็งแรงไม่เปราะง่ายนะคะ แล้วก็ผิวพรรณเราจะสดใสนะคะ ยังมีสารให้สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลอโรฟิลล์แคโรทีนอยด์นะคะ หรือไฟโคไซยานิน แล้วก็ธาตุเหล็ก